ที่ชายแดนฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกองกำลังสุรนารีได้คุมเข้มทางชายแดนเนี่ยทางน้ำเองเพื่อที่จะป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนค่ะ พลตรีณศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสถานีเรือโขงเจียมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีโดยได้พบปะแล้วก็มอบนโยบายในการปฏิบัติงานนะคะให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจากนั้นก็ร่วมลาดตระเวนทางเรือตรวจพื้นที่จุดเพ่งเล็งที่มีการลักลอบกระทำผิดตามแนวชายแดนทั้งการลักลอบนำเข้ายาเสพติดการส่งออกรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ข้ามแดนการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการลักลอบขนสินค้าข้ามแดนผิดกฎหมายด้วยพร้อมยังได้กำชับเลยนะคะให้ประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทั้งกำลังทางบกแล้วก็กำลังทางเรือรวมไปถึงกำลังทหารของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อร่วมกันป้องกันแล้วก็ปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนให้ได้ผลมากที่สุด